แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ย้ายถิ่นฐานออกไปเมืองอื่นแล้วจริงหรือไม่นะคะ และเมืองใหม่ที่กำลังพัฒนาจะเป็นเมืองทางเศรษฐกิจ หรือว่าเป็นฐานที่ตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใหม่กันแน่ เราจะไปติดตามกับคุณพิธพงศ์ค่ะ
โอ้มันสร้างอลังการเครื่องมือมันครบทันสมัยเด้อ
อ๋อ
โอ้ย
แล้วนี่คือเขาทำกันทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอคุณลุง
โอ้ย ทั้งวันเลยแหละ
หรอ
นี่มันช่วงนี้มันดังใช่ไหม
อ่าฮะ
เรื่องรถเรื่องอะไรมันจะไม่ตักเลยเห็นไหม
อ่าฮะ
ทำธรรมดาเนี่ยมันจะตัก
ตัดไฟฟ้าตัดน้ำมันตัดระบบโทรคมนาคมใกล้ครบเดือนส่งผลกดดันถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์บางส่วนถูกล้างบางหนีตายย้ายฐานใหม่แต่จะเป็นแบบนั้นจริงหรือ ทีมข่าวลงพื้นที่จังหวัดตากอีกครั้งเดินหน้าเจาะลึกหาเมืองใหม่ที่มีข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงพบความผิดปกติจนต้องจับตามองใกล้ชิด ที่แรกคือเขตไทจางตรงข้ามอำเภอพบพระครั้งที่แล้วเราเห็นกองกำลังกะเหรี่ยงคราวนี้ดูอีกมุมเห็นชัดเมืองใหม่กำลังก่อสร้างอย่างรวดเร็วกำแพงถูกสร้างเสร็จสิ่งปลูกสร้างภายในหลายจุดเสร็จเรียบร้อยและเหมือนครั้งที่แล้วรถก่อสร้างยังเข้าออกท่าข้ามจุดนี้ทั้งวันทั้งคืน เราได้พบกับชาวบ้านที่เคยเจอเมื่อครั้งส่งตัวชาวต่างชาติ 260 คนเขาแอบให้ข้อมูลว่าจุดนี้มีการก่อสร้างอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีตนเองยังเคยพบคนไทยและชาวต่างชาติหลบหนีข้ามกลับมาบ่อยครั้ง
คือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่จีนหมดเลยถูกไหมฮะไอ้ที่เป็นตึก
โอ้จริงเท่านั้นแหละโมไซค์ก็เป็นค่าตกอย่างเดียวอ่ะ
เมื่อก่อนมันเคยมีแบบขนาดนี้ไหมฮะหรือมันประมาณบ้าน้เล็กๆอืม
โอ เล็ก อันนี้มันตัดเขาไปใช่ไหม
อืม
ตัดเขามันก็เอาไปชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นชั้นดินมันก็มาเทเนี่ยเทกันน้ำไปฝั่งฝั่งโน้นนะเอาเทปูนไม่ให้สัตว์ไม่ให้ฝั่งมันรั่วถ้ามีเขาเจริญ
เมืองใหม่จุดที่2มีชื่อเรียกว่าบ้านวัลเล่ที่นี่มีแม่น้ำไหลผ่านเป็นปราการธรรมชาติ เมืองใหม่นี้แบ่งเป็นฝั่งเหนือและฝั่งใต้ จุดที่ทำให้เราเห็นถึงความผิดปกติชัดเจนคือรั้วลวดหนามที่ไม่ได้ม้วนออกมาเพื่อป้องกันคนภายนอกแต่กลับม้วนกลับเข้าไปด้านในป้องกันคนหลบหนีแบบเดียวกับที่เจอที่เมืองเคเคพาร์ค บนหลังคาสีส้มเราสังเกตเห็นดาวเทียม Starlink อุปกรณ์เชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตทางไกลแบบเดียวกับที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์สั่งซื้อมาใช้และยังพบหน่วยรักษาความปลอดภัยจับตาดูความเคลื่อนไหวฝั่งไทยตลอดเวลา ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูให้ข้อมูลว่าพื้นที่ฝั่งเหนือเดิมทีเป็นที่ตั้งของบ่อนคาสิโนก่อนกลายสภาพเป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้กำแพงเมืองของที่นี่พังถล่มเพราะว่าน้ำท่วมใหญ่มีคนต่างชาติหนีตายข้ามฝั่งไทยจึงได้รู้ว่าที่นี่ไม่ใช่แหล่งใหม่ แต่ของจริงกำลังเร่งก่อสร้างอยู่ที่ฝั่งใต้ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สีแดงเสี่ยงอันตรายสูงเราได้แต่เก็บข้อมูลจากระยะไกล ตรงพื้นที่บริเวณนั้นครับหากว่าพ้นแนวบริเวณของชายป่านะครับที่เป็นต้นไม้ตรงบริเวณนั้นมาก็จะเข้าสู่พื้นที่ของชายแดนของอำเภอพบพระที่จังหวัดตากครับที่นี่ถูกเรียกว่าบ้านวาเล่ใต้ครับหรือว่าบ้านวาเล่2ซึ่งจุดนี้มีข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงว่าจะเป็นจุดที่กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะอพยพย้ายถิ่นมาที่นี่เพื่อสร้างขุมนรกคอลเซ็นเตอร์แห่งใหม่ขึ้นมาครับ เสียงเครื่องปั่นไฟที่ทำงานตลอดเวลาเปรียบเป็นสัญญาณชีพแผ่วเบารอการเติบโต ถ้ามองแบบโลกสวยที่นี่อาจกลายเป็นเมืองพัฒนาแต่ถ้ามองแง่ร้ายวันใดที่เมืองสร้างเสร็จพร้อมจะแปรสภาพเป็นฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ทันทีไม่ต่างจากเมืองพญาตองซูตรงข้ามกับจังหวัดกาญจนบุรี
ตรวจสอบได้ครับเรากำลังเตรียมการทั้งหมดอยู่แล้วก็อยู่ในกระบวนการที่เราจัดการได้นะครับเข้มข้นไม่เข้มข้นอยู่ที่ผลแล้วก็อยู่ที่การประเมิน ก็เห็นผลนะครับชัดเจนนะครับว่าเกิดกระบวนการตื่นตัวทาง เขาคนชนกลุ่มน้อยเขาก็ประกาศตัวแล้วเขาไม่สนับสนุนเขาไม่ได้เห็นด้วยแล้วก็มีกระบวนการที่มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ครับถ้าไม่มีกระบวนการสามตัดของเราสิ่งที่จะเกิดเห็นในวันนี้มันไม่เกิดนะครับ
ฐานใหม่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ขยับออกไปไกลชายแดนไกลเขตอำนาจรัฐแผนการรับมือแก้ปัญหาที่เพิ่งคุยกันจะเอื้อมไปถึงฐานใหม่หรือไม่ต้องจับตาดูกันให้ดี ธีรพลเพชรช่วยถ่ายภาพพิธพงศ์จตุรพิธพรทีมข่าว 7HD รายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ